สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ยายนวลพารวยก็มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วเนาะค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ เลขออกเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เมื่อวานกับวันที่ สิบหก กันยาเนาะค่ะพี่น้อง หกเจ็ด ผลรางวัลที่ออกก็ได้แก่ หกศูนย์แปด หกหกสอง เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนเลขล่างก็ได้แก่เลข สามเจ็ดเนาะค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม มีโชคมีหมานกันสู่ผู้สู่คนบ่เนาะค่ะ คือสิได้รับทรัพย์กันบ้างอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายนวลก็ได้นำเสนอ ไปหลายคลิปอยู่เนาะค่ะกับผลปรากฏว่าเข้าไปอยู่จ้าประมาณสามคลิปเนาะจ้ะ ยายนวลก็ขอแสดงความยินดีเนาะค่ะกับคนที่ถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะเนาะและเสียใจกับท่านใดที่บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ที่บ่ถูกเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มื้อหน้าวันพระก็ยังมีอีกอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง วันพระบ่มีหนเดียวดอกเนาะค่ะ เลขวันที่หนึ่งตุลาก็ยังมีอยู่ก็ยังรอเฮาอยู่พี่น้องสำหรับ คนบ่ถูกงวดต่อไปนี้ก็ขอให้โชคๆหมานๆเด้อค่ะงวดที่หนึ่งตุลานี่คงมีสักวันเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ยังมีความหวังเนาะค่ะ ต้องมีสักวันที่เป็นของเราเนาะค่ะทุกท่านสำหรับงวดหนึ่งตุลานี่ก็ขอให้ทุกคน ปังๆเด้อค่ะพี่น้องให้ฝัน แม่นๆเดี๋ยวยายนวลก็สิตามหาแนวทางความฝัน มาแบ่งปัน พ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะค่ะสำหรับคลิปยายนวลที่นำเสนอไปเนาะค่ะจะมีถูกอยู่เนาะค่ะประมาณสามคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวยายนวลสิเอาให้เบิ่งโชว์ให้เบิ่งว่า คลิปน้องสาวเนาะค่ะนี่ น้องสาว น้องสาว ฝันแม่นเนาะค่ะเพิ่นเป็นน้องฮักของยายนวลเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกยายนวลก็ เขียนไว้ฉบับนี้เนาะค่ะก็ว่าจะเอาลงแต่พอดียายนวลไปเขียนประกาศหมึกซึมทับลายเนาะค่ะพี่น้อง ยายนวลก็เลยเอาพิมพ์เอาเนาะค่ะก็ได้แก้ไปนี่ ก็เพิ่นเสี่ยงชุดนี้เพิ่นก็ฝันว่ามีมีผู้บ่าวเฒ่ามามักมาชอบเนาะค่ะ หนำซ้ำได้ไปกางมุ้งนอนนำกันอีกพี่น้องนอนซื่อๆดอกค่ะเพิ่นเลยว่าพี่ เลข ฉันเคยเห็นแต่เจ้าฝันเนาะว่านอนมาคันได้กางมุ้งนอนเลขแกนอนมาฉันว่ามันเข้าแล้วเด้กลับตัวพร้อมเด้อเพิ่นก็บอกเนาะกลับตัวด้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ยายนวลก็ได้นำเสนอไปกับเขาเต็มๆเนาะค่ะอยู่ที่สองหกเนาะค่ะพี่น้อง สองหกหกสองเพราะว่าเพิ่นก็กลับอยู่แล้วจ้ะเพิ่นรับทรัพย์ได้ค่ะงวดนี้รับทรัพย์ไปทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะว่าเพิ่นให้แนวทางของโตเพิ่นเองมาแล้วลูกสาวเพิ่นก็ฝันเพิ่นก็ยังเอามาแบ่งปันยายนวลอีกค่ะพี่น้อง สำหรับน้องโฟมเนาะค่ะลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันว่าราชินีเนาะค่ะพระพระราชินีพระพันปีหลวงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฝันเห็นพระพันปีเสด็จเยี่ยมบ้านเนาะค่ะยายนวลก็เลยว่าไปส่องทะเบียนบ้านหรือบ้านเลขที่เนาะค่ะ ผลปรากฏว่าบ้านเลขที่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดโดยที่บ่ได้ต้องกลับเนาะค่ะพี่น้อง ตัดเลนเนาะค่ะยายนวลก็ เฮ็ดมาให้แล้วว่าตัดเลนก็สิหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะค่ะก็เข้าอยู่ที่สามเจ็ดเนาะพี่น้อง มีคนโชคคนหมานำยายนวลหลายคนอยู่จ้า เพราะว่า ยายนวลก็เปิดคลิปให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นมาเล่นนำเป็นจั่งใดยายนวลแนวทางเจ้าว่าซั่นว่า ยายนวลก็ว่าเปิดเบิ่งเด้ออยู่ในช่องยายนวลพารวยผู้ใดสนใจเพิ่นก็ได้นำหลายคนอยู่จ้ะ ยายนวลว่าความฝันน้องนี่ เป็นที่น่าสนใจ นานๆที่น้องสิฝันเพราะว่านะน้องบ่ บ่เป็นคน เล่นหวยเนาะค่ะเพิ่นสิบ่ค่อยซื้อ นานๆที่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเพิ่นก็จะฝันแม่นนะจ้ะ เดี๋ยวงวดนี้ยายนวลก็สิพาไปติดตามต่อเนาะค่ะเนาะเพื่อน้องฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมน้องสาว กับลูกสาวเพิ่นนี่ฝันแม่นทั้งคู่เลยจ้ะ บ่ว่าคนเล็กคนโตเนาะจ้ะคนเล็กก็ฝันได้แม่นคือกันแต่ว่างวดนี้คนเล็กบ่ฝัน เพิ่นก็ซื้อนำวันเกิดเพิ่นวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะเพิ่นก็ถือคือกันเนาะลูกสาวคน คนเล็กเพิ่นจ้ะมาตามต่อด้วยคลิปของน้องจูค่ะท่านผู้ชม น้องจูคนฝันแม่นจ้ะนานๆที่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ฝันว่า เพิ่นฝันเห็น แม่เนาะค่ะแม่ของยายนวลนี่แหละค่ะของยายนวลพารวยเนี่ยจ้ะ ซึ่งเพิ่นเสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่สิบสามตุลาคมพศหกห้าเนาะจ้ะ ผลปรากฏพี่น้อง ยายนวลก็อึงปากเนาะจ้ะ <laughs> สิเว้าก็บ่กล้าเว้าย้านเพิ่นย้านท่านผู้ชมว่า แต่แม่นเว้าไปหลายตัวเนาะ ไอ้ยายนวลเอ้ยว่าซั่นว่าเพราะว่า ถ้าเป็นพ่อบ้านฉันฝัน หมู่ฉันก็สิตัดเล่นนี่จ้ะเจ็ดสามนำจ้ะเจ็ดสามพศเกิดแล้วนำคันฝันเห็นบ่ออกบ่ออกเจ็ดสามก็ออกเก้าหนึ่งเก้าสองเนาะจ้ะ แต่ว่าน้องโจฝันประกอบกันกับเลขพี่ชายยายนวล เลขพี่ชายยายนวลก็เสียชีวิตวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้ะ ยี่สิบเก้ากุมภาซึ่งสี่ปีจะมีหนึ่งครั้งเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเก้านี่สิหา ได้ยากเลยจ้ะถ้าผู้ใดเกิดวันที่ยี่สิบเก้ากุมภา ถ้าจะจัดงานวันเกิดก็ต้องเป็นสี่ปีจัดทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> พอดีพี่ชายยายนวลเสียชีวิตมื้อนี้ แม่ก็เสียชีวิตเก้าสิบสองจับตัวเด่นมาชนกันก็ได้แก่เก้าสองสองเก้ายายนวลก็บอกว่าให้เฝ้าระวังเด้อพี่น้องเด้อเลขหกกับเลขเก้านี่ ตัวเจ้าปัญหาอีหลีได้จ้ะ คันเฮามักเก่ายังแห้งกับดันมาเป็นหกนี่จ้ะหกสองสองหกอันนี้คลิปของน้องจูนี่ก็เข้าเต็มๆเด้อค่ะท่านผู้ชม ต่อไปงวดนี้เนาะค่ะบ่แม่นต่อไปดอกงวดนี้ งวดที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะถ้าน้องฝัน ยายนวลก็สิไปขอแนวทางจากน้องมานำเสนอท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะสำหรับน้องจูแล้วก็ฝันแม่นจ้ะ นี่ขอบคุณแนวทางจากทั้งน้องสาวใจดีแล้วก็ หลานสาวใจดีแล้วก็น้องจูเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งยายนวลก็ได้มาอยู่ค่ะงวดเมื่อกี้ คุณนายใจดีเพิ่นให้มาสาม แต่ยายนวล ลังเล เพราะว่ามันมีแต่เลขวิ่ง ก็สิเอามาลงก็สิสั้นๆเนาะค่ะพี่น้องยายนวลก็เลยนำเสนอไปลงในช็อตเนาะค่ะแต่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ เอาไปลงในช่องทางของช็อตเนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งคุณนายใจดีเพิ่นว่าวิ่ง วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะมาสามพี่น้องเข้าเต็มๆเด้ผู้ใดเข้าไปเบิ่งในช่อง ยายนวลสิลงวันที่สิบหกตอนเช้าเนาะค่ะนี่คือแนวทางเลขวิ่ง ค่ะงวดสิมานี่ก็ยายนวลก็สินำมาลงอยู่เนาะค่ะพี่น้อง นำมาลงทางช่องเนาะค่ะ YouTube นี่แหละค่ะให้พี่น้องได้รับชมอีก นี่ก็ขอบคุณคุณนายใจดีเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะ ต่อไปยายนวลสิ นำเสนอแนวทางของอาจารย์วิทยาค่ะเลขวิ่ง งวดที่แล้วเพิ่นก็ ให้มาศูนย์กับสาม ยายนวลก็ซ้อมๆเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วสำหรับเลขวิ่งเพิ่นงวดนี้ก็มาเบิ่งกันค่ะว่าเป็นตัวใดค่ะมาชมกันได้เลยค่ะ หวยของอาจารย์วิทยาพารวยเนาะค่ะ อาจารย์วิทยาเพิ่นก็สิให้ อยู่ที่ เลขหกเนาะค่ะอาจารย์วิทยาเนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์วิทยา อาจารย์วิทยา เด่นที่หก รองสี่เนาะค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคม หกเจ็ดนี้เนาะค่ะ ช่องยายนวลพารวยก็นำเสนอพ่อเป็นแนวทางนะคะทุกท่าน ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเด้อค่ะ เพื่อแนวทางของเพิ่นเขาเนาะค่ะเนาะอาจารย์วิทยาวิทยา สระอิอยู่ด้านบนเด้อพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะขอบคุณ แนวทางจากอาจารย์วิทยานะคะ นี่ก็นำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ยายนวลก็จะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขๆมันๆเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งตุลานี้เด้อค่ะ ขอให้มีความสุขเงินลังเข้ากระเป๋าเนาะค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ